ตัวนี้ โอ้หมกใหญ่ เขียวมาเลยครับ บ่ได้เปิดดอทยิ่งมาทันครับพี่น้อง เอาไหมครับเอาไหม หมึกไล่ครับ ไอ้ลายไอ้ลาย พาพี่น้องมาเขาพุ่มครับนี่ คือติดแล้วบัดนี้ ยังอยู่อยู่ครับยังอยู่อยู่ นี่แรงมาลูกแรงมา เออออกมา เห็นแต่ตอนมันที่ลงเหรอครับไม่รู้ว่าตัวหน่อยตัวใหญ่ปานไหนโอ้ย ตัวบ่ใหญ่ตัวพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ครับ ดูปอก เห็นมันผ่านไปผ่านมาแบบ อันนี้อยู่ครับ สายคือกี่หลายตัวอยู่ แต่ว่ามันหัง มันไอ้ บ่มีแสงแดดครับ แสงมันท่านให้เขา ครับไม้ผมมา แหวกไว้ตั้งแต่วันอังคารที่แล้วครับว่าจะมาวันพุธที่แล้ว บ่ได้มาครับ มันก็เลยแหวกเข้ามาเบิ่งครับผม มาแล้วครับแถมนึงแล้ว ไป เห็นแต่แบบแบบ ไปครับลุยกันต่อเลยครับพี่น้อง โดนบ่พี่น้อง อุ้ยบักไล่ไหม บ่โดน อุ้ยเสียดาย เสียดายเสียดาย โดนบ่พี่น้อง ปลานิ่นพี่น้องปลานิ่น มีปลาอยู่ครับมีปลาอยู่ ไปไปจอบไปต่อครับผม เพื่อได้ตื้มกันอีกเก็บตัว พี่เด้อครับพี่น้องตัวนี้ โอ้หมูใหญ่ มาถึงสองกันยังหน่อยครับพี่น้อง มันใส่สองผุนละ อย่างใหญ่เลยครับ เดี๋ยวครับผม ไปลุยกันต่อครับ ฮะ
มันมีแต่ว่ามันห่างปลานิลน่ะเนาะ
ปลานิลนะนะ ปลานิลนะนะ
อืม
นี่มันก็มีหนูเนี่ย
อืม ผมเข้ามาไม่มีหนูตัดหญ้าเพิ่งตัดเมื่อคืนแต่ใหม่ๆสวยๆ
มาสัน สันตอกแล้วนะไง
เฮ้ย
ในกระสอบ
อะไร หกลายอ่ะ
นิน
นี่เนินตรงเนี้ยนะ
ใช่
ตัว
ตัวหนึ่งเมื่อกี้ก็ยิงไม่โดนตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้
มันมันล่องดีไหม
มันเด้ง
เด้งมันเลยเหรอ
เด้งอยู่ใต้ เด้งอยู่ใต้น้ำ
เหรอ ไซส์ใหญ่ไหมสองสองโลได้ไหม
เกือบ โลหกกว่าเกือบโลเจ็ด
เหรอ อืม
นี่น่ามันถึงยิงโดน
เอาเรื่อง นะ
ถ้าตัวเล็กกว่านี้คงไม่โดน
เฮ้ยไม่เห็นเลย
<laughs> ตัวเนี้ยตัวที่สองเนี่ยยิงไม่โดนสงสัยจะตัวเล็ก <laughs>
เด้งเลยอ่ะ
มันลอยขึ้นมามันเห็นคนมันก็ค่อยๆลง